แพะเมืองผี คำว่าแพะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแพะที่เป็นสัตว์นะครับ แพะในที่นี้เป็นคำพื้นเมืองของภาคเหนือ คือป่าแพะหรือป่าละเมาะนั่นเองครับ และแพะเมืองผีตามตำนานเล่าว่าในพื้นที่ป่าแพะที่ปัจจุบันเราเรียกว่าแพะเมืองผีในยุคก่อนปีพุทธศักราช 2500 นั้น แม้จะตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองแพร่เพียง 10 กว่ากิโลเมตร แต่ตำนานความลี้ลับอันน่าพิศวงของแพะเมืองผีนี้ก็เป็นที่กล่าวขานของคนเมืองแพร่โดยการบอกต่อกันรุ่นสู่รุ่นเลยล่ะครับ จนมาถึงปัจจุบันแพะเมืองผีเป็นหนึ่งใน destination ในการเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ ด้วยความสวยงามและสภาพทางธรณีวิทยาที่แปลกตาชวนให้มาพบเห็น แต่นักท่องเที่ยวที่ดีนั้นควรให้ความเคารพ respect ในสถานที่ท่องเที่ยวที่เราเดินทางไปเยี่ยมชมทุกสถานที่กันด้วยนะครับ